ค่ะสวัสดีค่ะที่มาถึงนะคะชะตาผู้ที่เกิดปีกุนบ้างนะคะก็คือว่าปีกุนในเดือนสิงหาคมนี้นะคะชะตาชีวิตของท่านจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาลุ้นกันเลยนะคะว่าดีหรือร้ายยังไงนะคะควรต้องระวังอะไรบ้างหรือว่าดวงจะดีมากนะคะ ค่ะชะตาผู้ที่เกิดปีกุนนะคะ เดือนสิงหาคมนี้มีโอกาสรับทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะหรือว่าในเรื่องของเงินก้อนนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่ว่าได้บ้านได้รถนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เกิดปีกุนทุกท่านนะคะในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะการงานการเงินนะคะความรักหรือแม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพเนี่ยค่อนข้างที่ว่าจะดีมากนะคะ งานที่เราคิดเอาไว้การเรียนที่เราคิดเอาไว้เนี่ยก็สำเร็จตามเป้าหมายได้นะคะ ที่สำคัญเนี่ย โดดเด่นที่สุดก็คือว่าในเรื่องของนะคะเงินก้อนนะคะโชคลาภนะคะหรือแม้กระทั่งถ้าท่านใดนะคะมีแนวคิดที่ว่าอยากจะแพลนซื้อบ้านซื้อรถก็มีโอกาสสำเร็จสมหวังนะคะ ภาพโดยรวมแล้วเนี่ยเกณฑ์อุบัติเหตุอุบัติภัยไม่มีนะคะถือว่าเป็นดวงที่ดีมากอีกดวงหนึ่งในเดือนนี้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีกุนนะคะ ค่ะก็ขอให้ผู้ที่เกิดปีกุนทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่โชคดีนะคะแล้วก็ขอให้มีแต่ความเฮงนะคะเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะทุกท่านนะคะค่ะถ้าชอบใจแล้วเนี่ย ฝากกดนะคะหัวใจนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์ให้พี่จิ๋วด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามกันทุกท่านค่ะ